ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ เป็นนั่นนะครับ พิมพ์ที่นะครับ สร้างหลังจากนะครับ มีหล่อรูปหลวงพ่อเงินเท่าคนจริงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้นำนะครับมวลสารโลหะที่เหลือนะครับ งอง ที่เหลือจากการหล่อนะครับ มา ให้ช่างนะครับ ปั้นหุ่นเทียนขี้ผึ้งเป็นขนาดเล็กนะครับ ตามที่เห็นดังภาพนะครับ ตรวจท่านถ้าไปตรวจสอบได้เลยนะครับ สนิมสนิมอะไรทุกตัวผิวของ ทองนะครับ โลหะทองเหลืองนะครับ สนิมทุกเม็ดทุกสีนะครับ ไม่มีสีผิดเพี้ยนกันเลยนะครับ นะครับ ลักษณะนะครับ รูปหน้าใบหน้านะครับคิดแต่ว่าอันนึงเป็น เพียวพิมพ์เล็กอันนึงองค์ใหญ่นะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ ทำเป็นพิมพ์เล็กนี้ก็เพื่อนะครับ ให้ประชาชนได้เช่าบูชานะครับ เพื่อนำเงิน มาสร้างนะครับ วิหารนะครับ วิหาร หลวงพ่อเงินนะครับ รอรูปเหมือนเสร็จแล้วนะครับ ยังขาดวิหารนะครับ ก็เลยนะครับ ให้ช่างปั้นหุ่นขนาดเล็กนี้นะครับ นะครับ ไม่มีทางปลอมได้นะครับ นะครับ อันนี้รอผ่านหุ่นเทียนขี้ผึ้งนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านนะครับ เจิมตัวหุ่นนะครับ ด้วยการเขียนอักขระบนสังคตินะครับ บริเวณนะครับ หัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ ขององค์พระนะครับ เป็นตัวอุณาโลมนะครับ ลายนิ้วมือนะครับ ลายมือนะหลวงพ่อนะครับ ผมเห็นหลายคนนะครับ บอกว่า ว่านะครับ ลายนิ้วลายมือนี่ลายมือในการเขียนตัวอักษรเขียนอักขระ ไม่จำเป็นเหมือนกัน ลายมือคนนะครับ <laughs> ลายมือใครลายมือมันนะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ ปลอมลายนิ้วมือคนอื่นไม่ได้นะครับ นี่แหละครับ เป็นจุด สุดยอดเลยนะครับ ก็คือการ ครับถ้าพระองค์ไหนนะครับ มีการเขียนนะครับภาษาหนังสือเขียนอักขระยันต์ด้วยลายมือนะครับ รู้เลยนะครับว่าจริงหรือเก๊นะครับ เรามาดูเทียบกับ ลายนิ้วมือของท่านเวลาท่านเขียน ในอักขระยันต์เลยนะครับ นี่นะมาดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ ถ้าลักษณะนะครับ พระนะครับที่ ทำปลอมขึ้นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หาสีทองเหลืองแบบชนิดนะครับ ให้ใกล้เคียงนะครับ จะลืมนึกไปนะครับ ทองเหลืองที่เหลือจากการหล่อหลวงพ่อเงินเท่าองค์จริงนะครับ อ่าเป็นทองก้นเบ้านะครับเป็นทองก้นเบ้าเป็นทองที่เหลือนะครับทองเหลืองที่เหลือนะครับ สีนี่ดู ต่างกันยับเลยแล้วอีกอย่างนะครับ ไม่ได้เป็นการหล่อผ่านหุ่นเทียนนะครับเป็นการ ถอดบล็อกพิมพ์นะครับ องค์ที่อยู่ทาง ขวามือเรานี่นะครับ และอีกอย่างนะครับที่ ทำให้ก็ไม่ได้นะครับก็คือตัวอุณาโลม บนหัวไหล่ซ้ายนะครับ ตรงสังคตินะครับ ถ้าไม่เป็น ถึงมีตัวหุ่นเทียนนะครับก็ปลอมยากนะครับเพราะเป็นลายนิ้วมือของหลวงพ่อเงินเองนะครับ นี่นะครับสำคัญนะครับจุดที่สำคัญนะครับคือลายนิ้วมือนี่นะครับลายมือการเขียนการ นี่นะครับสำคัญนะครับ ยอดเลยครับพิมพ์นี้นะครับสวยงามเหมือนหลวงพ่อเงินจริงนะครับ องค์ที่อยู่ฝั่งทางขวามือนั้นนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นการแกะแล้วก็ทำนะครับทำ เบ้านะครับทำ บล็อกนะครับบล็อกคล้ายๆเบ้านะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนคล้ายๆเหรียญ รูปหล่อเอามาปั๊มนะครับ นะครับ ทำเป็นนี้แล้วก็เทโลหะเข้าไปนะครับแล้วก็ แกะออกนะครับ หาโลหะที่ใกล้เคียง โลหะแบบอย่างรูปหล่อองค์ทางฝั่งทางขวามือนะครับ เทหุ่นเทียนนะครับไม่ติดนะครับแน่นอนนะครับเทเข้าไปถ้าสมมุติว่าหล่อผ่านหุ่นเทียนนะครับไม่ติดเลยนะครับย้วยเลยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะโลหะไม่บริสุทธิ์นะครับ การเทหล่อรูปหล่อพระนะครับ ต้องหลอมโลหะนะครับให้เป็นของเหลวก่อนนะครับ ถ้าโลหะที่หลอมนั้นไม่ไม่มีความบริสุทธิ์นะครับ มันก็ละลายเฉยๆนะครับแต่เวลาเรามาเทเข้า ผ่านหุ่นเทียนนะครับมันจะไม่ขึ้นรูปนะครับถ้าไม่ไม่ไม่บริสุทธิ์นะครับ พอเทเข้าไปโดนหุ่นเทียนปั๊บมันก็จะจับแข็งเป็นก้อนเลยนะครับ ปลอม ไม่เกือบเกือบคล้ายนะครับแต่ก็ไม่เหมือนเหมือนเดิมนะครับนี่เหมือนต่างกันเยอะเลยนะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับนี่ดูนะครับ ของจริงนะครับรอผ่านหุ่นเทียนนะครับพิมพ์เล็กเลยนะครับ รูปหน้าใบหน้านะครับ ลำตัวนะครับ เหมือนคนมีชีวิตจริงนะครับ ดวงตานะครับ จมูกปากอะไรทุกสิ่งอย่างนะครับใบหูนะครับ นั่งสมาธินะครับ การวางแขนนะครับ เหมือนกับ นะครับ เหมือนกับคนจริงเณรน้อยนั่งสมาธินะครับ เห็นไหมครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับคือมิติของการหล่อนะครับการ จงจำไว้นะครับ รูปหล่อแบบ เนื้อโลหะนี่นะครับ ถ้ามีสนิมเยอะๆถ้ามีคราบ copper คราบเออคราบ คาร์บอน คราบดำๆจับ หลวงพ่อเยอะๆนี่ ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่หล่อผ่านหุ่นเทียนแบบ ขี้ผึ้งแล้วนะครับ และอีกอย่างถ้าเป็นทองเหลืองนะครับถ้าเป็นเนื้อเอาทองเหลืองมาหลอมแล้วแล้วก็มาหล่อนะครับ ไม่มีทางนะครับทองเหลืองนี่ไม่ใช่ว่าทองเหลืองหล่อไม่ได้นะครับหล่อได้ครับแต่ต้องเทเข้า เข้าเบ้านะครับต้องทำเป็นเบ้าทำเทผ่านหุ่นเทียนนี่ ถึงมีเบ้า โอบไว้ก็ช่างนะครับ อ่าถึงมีเบ้าโอบไว้ก็ช่างนะครับเทลงไปนะครับ โลหะจะโดนเทียนแล้วจับเป็นก้อนเลยครับ ยังไงก็เทไม่ติดนะครับ นะครับ อันนี้ ผม ไม่ได้พูดเล่นเล่นนะพูดแบบ เคยทำนะครับเคยทำให้ เมื่อหลายปีก่อนเคยทำนะครับทำทำคลิปอย่างนี้หล่อให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ โลหะแบบไหนนะครับที่สามารถเทเข้าหุ่นเทียนแล้วจะขึ้นรูปได้ ใครบอกว่าถ้าบอกก็เป็นเนื้อทองเหลืองที่สีเหลืองๆนะครับอย่างองค์เมื่อกี้นี่นะครับไม่มีทางนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ